ครับ สวัสดีครับ มาพบกับครูดีนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาทดลองเกี่ยวกับเรื่องน้ำนะครับ ชื่อกิจกรรมในวันนี้ก็คือเนินน้ำนะครับ เราจะมาดูกันว่าเนินน้ำนี่เป็นยังไง ก่อนอื่นที่เราจะไปทดลองกัน เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาดูกันเลยครับ ครับ อุปกรณ์ในการทดลองทดสอบเกี่ยวกับเนินน้ำนะครับ วันนี้มีอะไรบ้างนะครับ มีทิชชู่ แล้วก็มีน้ำ ทิชชู่เอาไว้เช็ดเวลาเปียก แล้วก็มีฝาขวด แล้วก็มีแผ่นใส แล้วก็เหรียญ 5 บาทกับ 1 บาท แล้วก็หลอดดูดน้ำนะครับ เพราะว่าเราไม่มีหลอดในการทดลองแบบนั้น เราใช้หลอดแบบนี้นะครับ เรามาดูวิธีการทดลองกันเลยนะครับ ครับ วิธีการทดลองในการจุ่มน้ำ จุ่มหลอดลงไปในน้ำนะครับ แล้วก็เติมในฝาขวดที่เราได้เตรียมเอาไว้ เรามาสังเกตการเปลี่ยนแปลงนะครับ ว่ามันจะมีเนินน้ำ ค่อยๆหยดไปนะครับ เด็กๆสังเกตเห็นเนินน้ำไหมครับ ที่ครูดีนได้หยดลงใส่ในฝาขวด เรามาลองหยดอีกทีหนึ่ง นั่นแหละ สังเกตเห็น ต่อไปเราจะมาลองหยดลงบนเหรียญ 5 เห็นไหม อุ๊ย หกแล้ว แล้วก็เด็กๆก็สังเกตเห็นแล้วเนินน้ำบนเหรียญ 5 ตะกี้ โอเค ต่อไปเราจะมาหยดลงบนเหรียญบาทกัน 1 บาทนะครับ นั่นน่ะ สังเกตเห็นเนินน้ำไหมครับ นั่นน่ะ เวลาเราหยดลงไปในบนเหรียญ เห็นไหมครับ นั่นแหละเนินน้ำ เราทดลองบนเหรียญสองเหรียญแล้ว แล้วก็ลงบนขวด ฝาขวดเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเรามาลองทดลองบนแผ่นใสกันนะครับ ว่ามันจะทำให้เป็นเนินน้ำได้ไหม ก็ได้เหมือนกันนั่นแหละครับ ได้เห็นเนินน้ำ เห็นน้ำใสๆ ไหมครับ โอเค นั่นแหละครับ เนินน้ำ จากการทดลองเมื่อสักครู่ตะกี้นะครับ มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ เรามาทวนกันนะครับ มีทิชชู่ มีน้ำเตรียมไว้ในแก้ว แล้วก็มีฝาขวด แล้วก็มีเหรียญบาท แล้วก็เหรียญ 5 บาท แล้วก็มีแผ่นใสหนึ่งแผ่น แล้วก็มีหลอดดูดน้ำด้วย เอาไว้ทดลอง จากที่เราทดลองเมื่อสักครู่นี้ก็คือเกิดจากที่แบบน้ำอะมีแรงยึดเหนี่ยว ทำให้น้ำอะจับตัวเป็นก้อนที่แบบแน่น จับตัวกันแน่น โดยเฉพาะที่ผิวน้ำ เรียกว่าแรงตึงผิวนั่นเองนะครับ เด็กๆ ก็สังเกตเห็นได้จากที่ครูดินได้ทดลองเมื่อสักครู่ตะกี้ ที่สามารถทำให้น้ำเกาะกันเป็นแบบเหนียวกันเป็นแบบเป็นหยด เหมือนกับที่เราหยดลงบนเหรียญ บนขวดน้ำ แล้วก็บนแผ่นใสตะกี้ มันจะยึดกันเป็น เขาเรียกว่าเป็นหยดน้ำอะ เหมือนกับนูนๆ ขึ้นอะ เป็นแรงตึงผิวนะครับผม สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ แล้วก็เด็กๆ สามารถนำไปเล่น แล้วก็นำไปทดลองไปทดสอบกันง่ายๆ กับผู้ปกครองที่บ้านนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ